อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้กลับมาพบกับผม AMiNOOKZ นะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Dota 2 นะครับผมวันนี้ซึ่งผมจะมาเล่น ในแบบ Match Ranking นะครับผมเป็นโซโล่นะฮะ ซึ่ง rank MMR ผมตอนนี้อยู่ประมาณ 3,498 นะ 3,500 นะครับผม ซึ่งเนี่ยผมก็มาไกลมากนะจากพันนี่แหละครับเล่นกับปาร์ตี้มาเล่นเท่าๆกันเลยฮะ นี่ผมจะไปโซโล่นะฮะซึ่ง ก่อนอื่นเนี่ยบอกไปเลยว่าถ้าจะหวังกันความหรูหราไม่น่าจะมีนะสำหรับคลิปผมเอาฮาอย่างเดียวฮะไม่รู้จะฮาหรือเปล่าไอ้เหี้ยแม่งแบบเล่นทีไร ตึงทุกทีครับ ซึ่งจากที่ผมสังเกตมาในแบบ rank match เนี่ย ในการที่เล่นโซโล่นะฮะ ตอนแรกผมอยู่ประมาณ 3,200 กว่าๆ 3,300 นะกว่าจะถึงมา 3,400 นี่ก็ เกือบ 100แมตช์นะฮะที่รู้ทีนี้ก็รู้อย่างหนึ่งว่า ถ้าผมเล่นโซโล่เนี่ยแล้วผมไปเล่นตำแหน่งอื่นอย่างเช่นหลายๆคนคงจะคิดแหละครับว่ากูเล่นโซโล่เนี่ยกูต้องเล่นอย่างนี้เลยกูต้องเล่น carry นะครับกูต้องเล่น middle นะครับผมกูต้องเล่นแบบ offlane นะแบบพวกกูโหดนะครับแต่ประเด็นคือคิดอย่างนี้แล้วแพ้ครับเพราะอะไรครับ ทีมตรงข้ามแม่งคิดเหมือนกันครับแต่แม่งเก่งกว่าไงฮะ ซึ่ง วันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมั่นใจเลยครับว่าผมยังไงก็ต้องได้เล่น support ฮะเพราะว่า เรียนเล่นนี้แม่งจะไม่ค่อยมีใครเล่น support กันนะส่วนใหญ่แม่งจะได้ support ตัวเองครับสังเกตหลายทีแล้วผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมว่าน่าจะได้ support นะพูดไว้ก่อน <laughs> โอเคครับเจอกันในเกมครับผม พวกผมหลังจากที่รอประมาณเกือบ10 นาทีนะวันนี้ก็ได้เข้ามาในทีม อยู่กับทีมนะตอนนี้ผมอยู่ในฝั่ง The Die นะครับผม ซึ่งผมก็มีรายชื่อผู้เล่นแล้วนะฮะ กินยานนะฮะ23นะครับผมสีชมพูนะครับคิวเดมอนะครับผมสีเหลืองนะโหชื่อโหดโหดสัตว์ Stand in Chelsea Island นะฮะ Stand in เลยแหละมันเป็น Stand in เลยที่เหลือไม่รู้ใครครับจำไม่ได้เดี๋ยวอ่านอีกทีแล้วกัน ซึ่งตอนนี้ผมก็ ดูสิครับว่าผมจะได้เล่นอะไรก่อนนะฮะ ต้องดูที่ทีมนะผมจะเลือกเป็น last pick กันแล้วกัน
Your turn to pick.
support เขาแม่งน่ากลัวสัตว์ มาแล้ววินโฟสปิริตนี่แหละฮะ โนอวตารแย่งั้นแหละไม่มีหรอกไอสัตว์
For battle.
ดูที่ว่าจะไหวไหมเช็คออกอะไรไปแล้วมึง ไม่ออกอะไรเลยเหรอ ได้กูเอง มี วอร์ด
This one is so in the bag. If you insist.
โอ้โหดูของกลางไอสัตว์ให้เยี่ยนี่กลางนี่แหละ Come on come on
My sentiments precisely.
เอ๊ะ ข้างบนสีส้ม Ancient กับ Phantom Lance Ancient นี่แดกขาดครับ ไปแดก Ancient เนี่ยครับผม ฝากบอร์ดที่เดียวกัน เอานะฮะ นี้เราไม่มีอะไรจะดูกันนะฮะวันนี้ Hey you come on
Very well.
Hey
Forward. To battle. Faster.
บล็อกครับบล็อกครับบล็อกครับ กูเนี่ยตายสัตว์เอ้ยโอเคได้ไหมไอ้เหี้ยไม่ได้ สัตว์เอ้ยนัดเดียวเอง เช็คกูเป็นไงบ้าง โอ้สามบนฮะตอนนี้ โอเค wait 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 wait
A gift from the goddess. I fly.
Oh no I said wait
If you insist.
ได้ไหมครับ
Let me stretch my wings.
โอ้แม่งสองศพ อย่างนี้สองศพเลยเฮียเขาไปเข้าในป้อมไง
The time has come if I must.
มันหวานไว้ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นผมจะทำค่าวิ่งไปตรงกลางครับแล้วผมจะลงไปข้างล่างครับ
Faster!
ซึ่ง เป็นการหลอกอย่างเนียนๆอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าทำให้เขาคิดว่าเราจะเข้าไปเอากลางไงฮะ
Let my vengeance soar.
Wait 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 me wait me wait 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 go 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 ได้แล้วครับ1คิวเรียบร้อย
Like a promise of revenge.
ร้อยครับ1คิวสำหรับวันนี้ การแก๊งต้องแก๊งแบบมี สไตล์ครับ
You shall feel my talent. Faster! With the vengeance.
คีบแบบชาญฉลาดครับผมเดี๋ยวไปผมจับรองเท้าแล้วกัน
As you wish.
ไอ้เหี้ยผมออกมาไกลไม่พอไอ้เหี้ยดอตายด้วย
Let my
เว้ยแม่ง
Your middle tower is under attack.
คือแม่งตัวอื่นแม่งเล่นดีไงแต่ไอ้เหี้ย คือพวกยืนเลนแม่งใช้ไม่ได้ไงไอ้เหี้ย
Your middle tower is under attack.
คือมันหนีได้ โอเคได้ก็ดี
Goes another. It was getting full.
ผมถึงก่อน กูถึงก่อนนะเนี่ย แต่มันมีอันนี้ไงฮะ ผมจะซื้อของแม่งไม่รู้ถูก อีก
Thanks for standing still, wanker.
ตังเก็บเวลไปครับ
May the sky surrender to me.
ทำไมถึงบอกว่าไม่อัพ skill 1ล่ะครับ เพราะว่า ผมว่าเป็น Full Spirit เนี่ยมันดีที่ลดเกาะครับ มันสามารถพาเพื่อนเอา Roshan ได้เร็วมาก เนี่ยลดเกาะเท่า6นะฮะ เดี๋ยวผมบอกเลยลดเกาะสักอันนึงก็ได้สบายแล้วครับ
Your middle tower is under attack.
คือ Queen of Pain มึงไม่เข้าเลนเหรอครับ เออ มึงเข้าเลนเลยครับ กูขอร้องละ double damage ไอสัตว์
Vengeance flies beside me. Faster!
Stun stun please โอ้
Vengeance soar. Your top tower is under attack.
ปล่อยตายแล้วกูไอ้เหี้ย
Your top tower is under attack. Tower is under attack.
มันไม่ stun สักทีจนมันโดน skill มันจำเป็นต้องออก skill นะครับ มันไม่ออกครับ skill แม่งแบบโง่อะโอ้โห เหี้ย
Your top tower is under attack.
เล่นแล้วเจออย่างนี้นี่ผมหมดคำพูดเลยนะเนี่ย โอเคเหี้ยแม่ง โซโล่ได้สบายโหดๆแต่ประเด็นคือ
Pain is the
carry เขา1 2 3ตัวไง carry กู2ไงไอบิวมาสเตอร์กูหวังอะไรได้ไหมเนี่ย ulti ออกดิ ulti ออกดิแข็งนะมึงไอสัตว์นั่นไงเป็นกู ulti ออกอัดวินอะ ulti ออก ulti ออกไอสัตว์ ulti ออกมึงโดนล้อมอะไอเหี้ยต้องพลายหม้อออกแล้วไอเหี้ยฆ่ามันโปรเฟตอะฆ่ามัน
The sacred grove.
Be still.
แม่งมีอีกไอ้เหี้ย
My sentiments, I am there. Dire's structures are fortified. Your top tower is under attack.
ไซเลนไอ้เหี้ยนี่ ตายควีนออฟเพนกูเละ
Your top tower has fallen. If I
Bury me with my blade.
Let this
มีเอเชียนปลามาลาดด้วยเมื่อกี้ โอ้โหได้บิงแล้วโอ้โหบิวมาสเตอร์กูจับครับจับ
Vengeance flies beside me.
ตายอีกแล้วเหรอ
Forward.
โปรเฟตนี่เล่นค่อนข้างเชี่ยวชาญครับ
If you insist.
You'll hear no more from me.
If you insist.
ตัวจริงตัวไฟดาดไอ สัตว์เละไอ้ที่นี่มันเก็บสตันลาดอ่ะ
Silence is broken. Take that magnitude with me.
Very well. Enemy's middle tower has been denied. Feel my pain.
You never hear the one that gets you.
ตายครับกู ไอ้ที่นี่ไม่มีใบไม่มีใบถอยมาก่อนถอยมาก่อน โอ้โหอากาจ้ากูอากาจ้า get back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  what a play what a play what a play
The last sound you'll
Your top tower is under attack.
ever hear.
เปลี่ยนรองเท้าแดงเปลี่ยนรองเท้าแดงลูกมึงไม่มีขวดแล้วจะกดทำควยอะไรบิงออกบิงออกไอสัตว์ไม่งั้นตาย ไอ้เหี้ย
Your top tower is under attack. I fly.
ผมละเกียดแรดจริงๆเลยเล่น .A ก็แรดอย่างเดียวไอสัตว์เล่นโซโล่
Your top tower is under attack.
แม่งแรดเท่านั้นถึงจะชนะครับ
Double kill.
As you wish.
เพื่อนก็ตายไปไอ้เหี้ยไม่สนกูแรดไอ้เหี้ยกูตีได้บ้านไอสัตว์เอ้ย
If I must. As you wish.
Any tiger.
With the promise of revenge. If you insist.
Triple kill! What happened to you?
เว้ย ว่าจะชนะไอ้เหี้ยแม่ง เว้ยเอ้ย นี่ให้เป็น support เอาตัวรอดครับแม่งแค่สายตาใครต่อใครก็จะมองหาใน support ครับเป็นเหี้ยอะไรกับกูไอ้สัส แล้วผมจะออกเหรียญรถเกาะแต่ผมแม่งไม่ได้เข้าไปใน war แล้วครับ skill มันแต่ละคนจะไล่ยิงแต่กูอย่างเดียวอะ ผมไม่สามารถจะเข้าไปใน war ได้จริงๆครับ ได้ละหนึ่งได้ละหนึ่ง
Wicked sick.
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
I fly.
ผมได้ Force Staff แล้ว item หาแดกครับ item หาแดก support
Very well.
เดี๋ยวผมปักวาดกัน ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ไอ้ตัวปลอมครับตัวปลอมมั่นใจว่าตัวปลอม ไอ้เหี้ยผมไม่ถึงว่ะตันสิไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง
I am
The enemy's top tower has fallen.
คอสตาไม่มีมานา ไอ้สัตว์หายเลย
May you fall forever. Let my vengeance soar.
ออกก่อนออกก่อนผมต้องออกจากอันนี้ก่อนครับ
Did you forget under pain of death?
ไอ้เหี้ยโดนซูม โอเคไม่ซูมโอเคครับคิดว่าซูมกูไอ้สัตว์เอ้ย
Faster.
เอาได้อยู่ครับผมมีรถเกาะมหาศาลอยู่ ไอ้หมอนี่ต้องมาช่วยหน่อย ยิงดอยิง
My sentiments.
Roshan has fallen to the Dire.
โอเคฮะ และผมก็ได้ รถเกาะแล้ว ดูทีมค่อนข้างจะเป็นงานพอดูครับช่วงนี้ อย่าให้กูเห็นนะไอสัตว์สแวบกูพอตัวอยู่นะ
Faster.
เอาละฮะดอผมนี่ไปแล้ว ออกครับต้องออกครับ อ๋อไอเหี้ยตายไอสัตว์เอ๊ะแม่งไม่มีกระทาฟ้าด้วยเย็ดแม่ โอ้มีกระทาฟ้าครับ คือดอไม่มา ดอดูดอครับแม่งผมอไม่เคยเจอดอไอสัตว์จะช่วยดอแบบกูแม่งหวังจะเป็น carry เฮีย swap carry ออกอีดอกมึงดูสิเฮียแม่งเพื่อนกูซัดบ้านกันอยู่3ตัว แตกฮะ
I'll not be stopped so easily.
อาคาชาเอ้าอาคาชาเอจิตกูหมดไอสัตว์เสือเข้าไปตายไอเฮียแม่งแรกแม่งคุ้มเหรอวะ ผมจะเข้าไปสวอปก่อนแล้วก็จะตายห่าออกมานะฮะ บายแล้วบายแล้วถอยมาก่อนถอยก่อน get back get back get back โอเคครับบายแล้วครับได้เวลาบวกแล้วครับตอนนี้ เขาออกอันตีไปแล้ว เอาละได้เวลาฮะ ไอ้เหี้ยดูเลือดดอกูดิไอ้สัตว์โดนอันตีแล้วก็ตายแล้วผมกับผมวอ4คนอ่ะ ไอ้เหี้ย
To battle.
มึงเอาร่างแยกขึ้นไปตีป้อมก็ได้มั้งไอ้สัตว์ควาย
Yes.
แม่งดิสอย่างไวสัตว์เอ้ย
We meet in the royal catacombs.
Die.
Go go
The sky defies the look of you. As you wish. The time
Go top go top go top go top
The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle barracks has fallen.
go top go top go top come on we have too many damage แป๊บเดียวแตกครับโอ้โหคอมโบนี้กูกับดอเนี่ยแป๊บเดียว แตกไอสัตว์
The enemy's top tower has fallen.
กับดอเนี่ยแป๊บเดียวแตกกูกับดอเนี่ยแป๊บเดียวแตกเว้ย
The enemy's top barracks has fallen. The enemy's top barracks has fallen.
วาร์ปก่อนไอ้เหี้ยเอเชียนแม่งจะยิงกูอ้าวไอสัตว์ไม่ซูมกูเหรอควายเอ้ยซูมกูกูตายแล้ว รอดอย่างหวุดหวิดครับผมวันนี้ น่าจะชนะแล้วนะครับมาแหลก2ทางไปแล้วทีนี้ผมออกอะไรดี
Structures are fortified.
ออกอะไรดีวะ เลือด 1,400 ผมว่าน่าจะพอแล้วมั้ง แล้วดูดอกู คุณเห็นอะไรไหมครับ มีคนยิงเบดเมลจนตัวเองตายครับคุณเห็นอะไรหรือไม่
Exquisite agony.
Let my vengeance soar. A gift from the goddess. I am there.
โอเคครับไปครับรอดครับเพื่อนรอด รอเพื่อนก่อนครับรอเพื่อนก่อนโอเคฮาร์ดมาแล้ว
Let my vengeance soar.
ตัง2,000กว่าออกอะไรดีออกคิวดีกว่าไหม ออกคิวครับ กันเวทดีไหมไม่
As you wish.
ออกคิวครับยื้อชีวิตตัวเองยื้อชีวิตเพื่อนได้ด้วย เพื่อนบอกว่าเอ็นได้แล้วไอ้เหี้ยกูเบื่อแล้วไอ้สัตว์ เปิดไปก่อนมีใครอยู่ไหมไม่มีฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนใบโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บครับผมเจ็บผมเจ็บ ไอ้เหี้ยคิวกูมาแล้วคิวกูมาแล้ว
By my
เรียบร้อยครับไอ้สัตว์กล่องไม่มีหรอกเว้ย
My grave is hidden in these woods.
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแตกครับแป๊บเดียว
Ah, the sun's pale sister shines upon my league.
แตกบอกเลยแป๊บเดียวแตก
The enemy's bottom tower has fallen.
The sacred grove awaits.
My spirit soars.
เรียบร้อยครับ GG ครับเกมนี้ โอ้โหกูว่าและเล่นซับแม่งชนะทุกทีดอก
The enemy's bottom barracks has fallen.
ควรจะมาซูมครับ
The enemy's bottom barracks has...
นี่หลบไอสัตว์ทำเก่งอี ดอก
You now have mega creeps.
ชีวิตนี้ต้องมีคนที่หนึ่งที่เสียสละครับ ถ้าไม่มีใครเล่น support แล้วเราก็ต้องเล่นเองครับเหมือนกับการใช้ชีวิตเหมือนกันครับเราต้องยอมเสียสละให้กับผู้อื่นครับ นะสุดท้ายเราก็จะได้มาเป็นผู้ที่ดีอกดีใจและเห็นเพื่อนได้ดิบได้ดีทั้งนั้นครับ
If I must.
เนี่ยกูก็ไม่มีหน้าที่อะไรครับ เดินไปเดิน
The enemy's middle tower has fallen.
มา creep ก็ไม่ค่อยได้สัตว์ตังดูได้เพื่อนได้ดีได้ดีอย่างเดียวทีมก็ชนะครับเห็นไหมฮะ สุดท้ายแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะผม เกม นี้สามารถสะท้อนชีวิตได้เยอะแยะนะฮะ
I am there.
ทุกอย่างครับสามารถสะท้อนชีวิตได้แล้วแต่เราจะใช้หรือเปล่า ไปฮะเอ็นครับ สงสารนะครับ
Chaos Dunk.
เย็ดเค
The enemy's middle tower has fallen.
Nice.
Radiant structures are fortified. I'll be my own successor.
เรียบร้อยครับเต็มหมดบ้านครับ
Dire victory.
ด่ากันครับด่ากันไปครับ ด่าทอยเฮียแม่งถ้ามาเร็ววันนี้ชนะตั้งนานแล้วครับเชื่อผม สุดท้ายผมก็ขึ้นมาที่ 3,500 แล้วนะครับผม โอ้โห เป็น support assist ไป 17 นะฮะ ตายไป 6 นะฮะ stat ก็มีวัตเตอร์เล่นดีครับ โอเคครับสมมติมากี่นาทีแล้วเนี่ย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม คิดเห็นยังไงสามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะฮะ ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับวันหลังก็ ใครติดใจยังไงมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมเดี๋ยวผม sub ให้ครับกู sub เองครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย